สวัสดีค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจจะเลิกงานแล้วใช่ไหมคะ คือฉันน่ะมีเรื่องจะมาแจ้งความนะคะ
ไม่ถือเป็นการรบกวนเลยค่ะ หนูเนี่ยมีเรื่องอะไรจะมาแจ้งความเนี่ยก็สามารถแจ้งพวกพี่ๆได้เลยนะ เดี๋ยวทางเราจะรีบจัดการให้เลย บอกมาเลยนะ ไม่ต้องกลัว
นี่นะครับคุณตำรวจหลักฐานจะรวบรวมอยู่ในมือถือเครื่องนี้แล้วนะครับ สามารถเอาไปเปิดดูกันได้เลย และผมขอแจ้งความจับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปก็มาลักพาตัวคนของเราไปนะคะที่เป็นคนชายแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงแรมนะคะ
ได้เลยครับ ผมได้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรารีบไปที่จุดเกิดเหตุที่ผู้ร้ายอยู่กันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะคุณตำรวจดีเหมือนกันค่ะรีบไปเลยนะคะ
คุณมิรินแล้วก็ชมพู่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามทำอะไรป้าดวงใจเด็ดขาดทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ มันแค่เรื่องเล็กๆเองอ่ะ
ใช่มันเกินไปจริงๆอ่ะ ถ้าเล็กๆน้อยๆฉันไม่ว่าเลย นี่ฉันมาตักเตือนเพื่อความหวังดีนะ แต่คราวเนี้ยฉันจะไม่ให้โอกาสเธออีกแล้วชมพู่
น้อย มาถึงก็ปากแซบเลยนะพวกเธอทั้งหมดเนี่ย คิดจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะ ถ้าคิดจะทำนะก็ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
คุณแม่คะ ชมพู่ว่าเราพอแค่นี้เถอะค่ะ หนูเองไม่อยากติดคุกนะคะ
นี่ชมพู่คิดจะมาหักหลังแม่อย่างนั้นเหรอไหนบอกว่าจะจัดการพวกมันยังไงล่ะ ทีนี้มันทำเป็นกลัว แม่ไม่มีทางเด็ดขาดถ้าแม่ไม่ได้ทรัพย์สมบัติของพวกมันมา
แต่หนูว่าเราทำมามากพอแล้วนะคะ เท่านี้ก็คงน่าจะพอแล้วค่ะ หนูเองไม่อยากติดคุกอะค่ะ
ถ้าลูกไม่ทำเดี๋ยวแม่จัดการเอง ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก
โอ้โอ้โอ้ยทำไมฉันรู้สึกปวดหัวขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วทำไมฉันถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ คุณมิลิน หนูชมพู่ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็มาดิ พวกเจ้าคิดว่าจะแน่นะอาวุธแค่นั้นจะมาต่อกรกับเวทมนต์ของข้าได้ยังไงกันล่ะ ก้าวมาแค่ครั้งเดียวฉันจะร่ายมนต์ให้พวกเจ้าเนี่ย ตายกันเลยล่ะ <laughs> คิดจะมาต่อกรกับแก๊งพวกข้าเนี่ยคิดดีๆก่อนนะ
ตายแล้วป้าดวงใจตื่นแล้วค่ะคุณแม่แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
หรือว่าเราจะจัดการเลยดีกว่าไหมคะ ถ้าพวกเราแบบนี้พวกเราอาจจะซวยได้นะคะ <laughs> ลูกไม่ต้องห่วงไปหรอก ถ้ามันจะจัดการเนี่ยแม่จะใช้วิธีนี้นี่แหละในการ ให้มันเนี่ย วางตัวแล้วก็ตายใจไปซะ พวกแกถ้าพวกแกไม่หยุดแล้วก็ พาดวงใจ ได้ตายจริงๆแน่
ชมพู่แล้วก็คุณมิลินหยุดดีๆเลยนะห้ามทำอะไรป้าดวงใจเด็ดขาดไม่อย่างนั้นทุกเรื่องราวที่พวกคุณได้ทำเนี่ยฉันจะเอามาลงโซเชียลแชร์ให้หมด
ชมพู่แล้วก็คุณมิรินมอบตัวเถอะค่ะ โทษหนักนะจะได้กลายเป็นเบา
นั่นน่ะสิครับ
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางที่จะหยุด <laughs> กว่าฉันจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะ มันไม่ง่ายหรอกนะ และถ้าวันนี้ฉันต้องเสียอะไรบางอย่างไป พวกแกก็ต้องเสียทุกอย่างไปเหมือนกัน <laughs> ฉันมีอะไรจะเสียอีกแล้ว <laughs> ได้ ถ้าแกคิดจะจัดการแล้วก็
เฮ้ยคุณมิลินวางปืนลงซะไม่อย่างนั้นผมจำเป็นที่จะต้องจัดการคุณนะครับ
ใช่ค่ะ คุณมิลิน วางปืนลงค่ะ แล้วก็มอบตัวซะดีๆ ได้โปรดเถอะค่ะคุณแม่ หนูขอลา หยุดเถอะนะคะ วางปืนลงค่ะ แล้วก็ยอมมอบตัวกับหนูเถอะนะคะ นะคะ
ได้ถ้าพวกแกที่จะจัดการแล้วก็ <laughs> ท้าทายฉันดีนะฉันก็เจอแบบนี้แหละ <laughs> ถ้าพวกแกไม่หยุดแล้วก็ฉันจะจัดการพวกแกตายทั้งกลุ่มเลยล่ะ
เฮ้ยคุณมิลินหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยป้าดวงใจซะ
ไม่มีทางไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมันไป ถ้าพวกเจ้าไม่หยุดไม่วางปืนลง ฉันเนี่ยแหละจะจัดการแกเนี่ยให้ตายตามนางเนเน่ไปซะ <laughs> ดูสิ จะกล้ากันอีกไหม <laughs> คุณมิลินหยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่หยุดแล้วก็มันช่วยมานานแล้ว ฉันอยากยุบหัวจริงๆ
อะไรนะ
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมจู่ๆถึงมีฟ้าผ่าลงมาล่ะ นี่สองคนนี้ลุกมานะ เฮ้ย ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลยอะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะเอ๊ะเนเน่ฉันไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลยว่าเนเน่จะปรากฏมานี่หรือว่าอาจจะเป็นฝีมือของเธอใช่ไหม
อาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ว่าการเล่นอะไรแบบนี้ มันช่างสะใจและสนุกจริงๆเลยอะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะฉันอยู่นี่แล้วฉันจะจัดการยายแม่เลี้ยงใจร้ายสองตัวนี้ให้เอง <laughs> ส่วนแบงค์ ขอโทษนะที่ไม่ได้ลำลากันเลย แต่ฉันขอทำหน้าที่ของฉันให้จบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะมาล่ำลา <laughs> ส่วนแบงค์ฉันขอโทษนะ และฉันยังคิดถึงนายเสมอ ถึงแม้ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะยายชมพู่ วันนี้พวกเจ้าทั้งสองตัวไม่รอดแน่ฉันจะจัดการให้อย่างสาสมอย่างที่พวกเจ้าเนี่ยเคยทำกับฉันเอาไว้ แค่นี้ต้องชำระแล้วล่ะวันเนี้ยไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกแล้วล่ะ
นั่นคุณหนูเนเน่นี่นาคุณหนูเนเน่ช่วยดวงใจด้วยค่ะช่วยดวงใจด้วย
ฉันจะจัดการให้สิ้นชาติไปซะแล้วก็ปล่อยป้าดวงใจมาซะ ไม่อย่างนั้น
เฮ้ยนี่คุณแม่คะจะทำยังไงดีล่ะคะไม่ต้องกลัวไปหรอก
แกจะเจอ สิ่งที่มันมหัศจรรย์ที่สุด
มันน่ะไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอกมันก็แค่ผีชั้นต่ำแม่มีปืนแม่สามารถยิงมันได้
แหมแหม มันแค่นั้นจะจัดการฉันได้อย่างนั้นหรอปืนกระจอกกระจอกมันทำอะไรผีอย่างฉันไม่ได้หรอกต้องเจอเพศมนต์ของฉันเนี่ยแหละ <laughs> เกี่ยวพื้นของเจ้าเนี่ยที่เจ้ายืนนะมันจะสั่นคลอนและดิ่งเจ้าลงไปใต้นั้นแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ขอบคุณคุณหนูมากๆเลยนะคะที่มาช่วยป้าดวงใจนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
เป็นไรเลยค่ะหนูยินดีที่จะมาช่วยป้าดวงใจอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวป้าดวงใจไปยืนหลังหนูก่อนนะคะหนูจะจัดการยีงานนี้ก่อน
ได้ค่ะคุณหนูเนเน่
เดือนนี้หน่อยจะตายยากไปเย็นเหลือเกินนะที่จะยิงให้แกใช่ทะลักเลยแต่ทำไมฉันยิงแล้วมันไม่สะทกสะท้านเลยวะหน่อยหน่อยเจอฉันแน่ผีบ้า
ตลกที่สิ้นดีส่วนแค่นี้จะทำอะไรฉันได้นี่เดี๋ยวรอฉันหน่อย เอาเถอะลงไปลงนรกได้เลยนะจ๊ะ แม่เลี้ยง มันเป็นอะไรที่สะใจที่สุดในโลกเลย
นี่สินะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว หมดเคราะห์หมดโศกไปสักทีนะทุกคนปลอดภัยดีกันใช่ไหมคะไม่มีใครเจ็บตัวใช่ไหม ป้าดวงใจคะหนูขอบคุณป้าดวงใจมากๆเลยนะคะที่ผ่านมาที่คอยดูแลหนูเป็นอย่างดีขอบคุณจริงๆนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะป้าน่ะเต็มใจอยู่แล้วและป้าดีใจที่ได้เจอคุณหนูอีกครั้งนะคะหนูเองก็ดีใจเหมือนกันนะคะที่ได้เจอป้าดวงใจอีกครั้งหนึ่ง
เนเน่ที่ผ่านมาพวกเราขอโทษนะเรื่องราวทั้งหมดนะมันเป็นเพราะชมพู่ทั้งนั้นพวกเราไม่เก็ตที่จะทำร้ายอะไรเธอเลยนะ
ฉันรู้จ้ะฉันอโหสิกรรมให้นะส่วนแบงค์ ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้ร่ำลาเธอเลย ฉันขอโทษที่ฉันไปโดยไม่บอกกล่าวอะไรนายเลยปล่อยให้นายเสียอกเสียใจอยู่ผมดีใจนะที่วันนี้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งรู้ไหมผมคิดถึงเนนี่มากเลยนะฉันเองก็คิดถึงนายเหมือนกันนะเสียดายจังที่เรา ไม่ทันได้ใช้ชีวิตคู่กันเลยอะแต่ตอนนี้ฉันต้องลาแล้วล่ะขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านมานะที่นายคอยช่วยฉันตลอดเลยผ่านทุกข์ผ่านโศกมาตั้งเยอะนะ ในวันนี้ฉันได้โอกาสที่จะมาลานายแล้ว ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะ ลาก่อน ลาก่อน เนเน่ ไว้เจอกันใหม่นะ ผมรักคุณนะ ฉันก็รักนายเหมือนกันนะแบงค์ เป็นรัก ที่อยู่ในความทรงจำของเรา ตลอดไป โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรค้างคาแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมเดินทางกับเรื่องนี้มายาวนานมากๆเลยนะ เป็นเรื่องที่ทำและยืดเยื้อที่สุดเลยที่เคยทำมานะ ขอบคุณมากที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบนะคะ ใครที่รอเตรียมเรื่องก็รอได้เลยนะ สัปดาห์นี้ได้ดูแน่นอน สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนจากไปจากคลิปหน้า บ๊ายบาย